สถาปนิกไทยนี่คงต้องเตรียมในหลาย ๆ เรื่องนะฮะตั้งแต่เรื่องปรับองค์กร เรื่องบุคลากร เรื่องเอกสารการทำงานทางด้านวิชาชีพนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเพื่อให้พัฒนา ความพร้อมในการที่จะไปสู้กับต่างประเทศให้ได้ แล้วก็ อีกส่วนหนึงก็คือเราเองก็ต้องตั้งรับด้วยนะฮะตั้งรับสำหรับต่างชาติที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเขาอาจจะต้องมาขอความช่วยเหลือกับพวกเรานะฮะหรือมาจอยกับเราในฐานะที่เราเป็น local architect หรือไม่ก็ต้อง เราอาจจะต้อง เป็นโอกาสที่เราจะต้องรับพนักงานจากต่างประเทศเข้ามาทำงานนะซึ่งจะมีจากหลายประเทศมากที่อยากมาทำงานในประเทศไทยนะครับ เช่นจากพม่าจากเวียดนามจากเขมรนะครับหรือจากมาเลเซีย นะซึ่งพวกนี้ก็ กระตือรือร้นที่อยากมาทำงานในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยก็ยังมีงานให้ทำอีกเยอะนะเพราะเราประเทศเราก็กว้างขวางแล้วก็ยังมีต่อหลายจังหวัดในประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาซึ่งจำเป็นจะต้องไปก่อสร้างต้องพัฒนาเมืองต่างๆอีกมากมายครับ
อืมแล้วโอกาสของสถาปนิกไทยที่จะไปต่างประเทศนะคะอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้ผมว่ามีแน่นอนนะครับจากการที่เรามีรากฐานในการทำงานที่มีคุณภาพมาแล้วนะครับอย่างเช่นในสาขาเกี่ยวกับการออกแบบโรงแรมนี่เป็นต้นคนไทยก็ทำได้เก่งกาจนะครับรีสอร์ทนี่ทำออกมาได้สวยงามมากเพราะฉะนั้นคนไทยก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะที่จะไปสู้กับต่างประเทศได้แล้วก็คิดว่าค่า fee ของเราค่าออกแบบของเราก็สู้กับประเทศเพื่อนบ้านเราได้นะครับคือเราไม่ได้แพงมากมายจนกระทั่งเขามาจ้างไม่ได้ นะอันนี้ผมก็คิดว่า เราคงไปในแนวทางอย่างนั้นนะครับ